เก็บของแล้วนะครับ เก็บของแล้วเก็บของแล้ว จะออกตัวแล้วนะครับ เก็บตัวแล้วนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้วนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห ไปแล้วครับ โอ้นั่นตก ตก โอ้ไปแล้ว ตัวต่อไปนะครับ
ครับมีครับเบอร์11ได้เข้ารอบไปนะครับขออภัยด้วยนะครับ นะเบอร์11ได้เข้ารอบไปครับ ต่อไปเป็นรอบที่2เบอร์3ลูกที่1เบอร์8ลูกที่2นะครับเบอร์9ลูกที่3เบอร์3เชิญนะครับเอาเข้าลูกด้วย เบอร์3ลูกที่1นะครับ8ลูกที่2แล้วก็ เบอร์9ลูกที่3สละสิทธิ์มาแจ้งด้วยนะครับใครประสงค์ที่จะสละสิทธิ์มาแจ้งชื่อด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปพบกันที่เทศบาลหัวกุญแจอีกวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้นะครับ ไปพบกันนะครับ
ครับ ฝ่ายเข้าลูกแล้วนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไป ควายรับรางวัลเนี่ย ควายที่รับควายที่นี่เขารับรางวัลน่ะ ควายแข่งก็รับรางวัลตรงนี้ เบอร์3เบอร์8เบอร์9นะครับเบอร์3เบอร์8เบอร์9เชิญนะครับ
ครับ
3ลูกที่1 8ลูกที่2 9ลูกที่3 3 8 9ที่นก เบอร์อะไรไม่มี เบอร์9ไม่มี เบอร์9สละสิทธิ์ ก็เหลือ2ตัวก็ เบอร์ใช่เหลือ2ตัวเบอร์3กับเบอร์8เบอร์9ไม่มีสละสิทธิ์ เอา2ตัวนะเอา แข่งไป แข่งไปแล้วเดี๋ยว จะได้ชิงชนะเลิศ สำราญนี่มันใครวะ เนี่ย มันตัว ตัว
ครับ ทีระทึกจะมาแล้วนะครับ โอ้ย
เก้ามีแต่ว่าเขาสละสิทธิ์ของเขาสองตัวติดกัน สู้ได้เขาเอาตัวที่สู้ได้
มาแล้วครับ
อ่ะพร้อมแล้วจ็อกกี้ขึ้นหลัง
เดี๋ยวครับ
กรรมการทำให้ดีนะครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้สุสีครับ เฮ้ยสุสีเว้ย โอ้ น้ำเงินชนะ โอ้ย ผู้ชมก็เยอะนะครับ
อ๋อเบอร์8 นะครับ เบอร์8เข้ารอบไปนะครับเบอร์8ได้เข้ารอบนะครับ
สาวกัน สาวครับสาว สาว
เบอร์5เบอร์7เบอร์4เชิญนะครับเบอร์5ลูกที่1เบอร์7ลูกที่2เบอร์4ลูกที่3เบอร์5เบอร์7เบอร์4เข้าลูกเลยนะครับ มีไฟกี่ตัววะ ทิศนบ มีไฟกี่ตัว
ตามผู้ชมนะครับ ถ่ายสาวให้ดูถ่ายสาวให้ดู สวยซะด้วย
เบอร์5ลูกที่1นะครับเบอร์7ลูกที่2เบอร์4ลูกที่3จัดให้นะครับ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
ตัวไหนจะแชมป์ แต่มาคัดรอบนะครับต้องตกรอบหนึ่งตัวนะ นรงค์เอ๋ย แชมป์กับรองแชมป์มันต้องตกรอบหนึ่งตัว
ขึ้นแล้วครับพอแล้วครับ
เอากรรมการมองให้ดีนะบางตัวขามันพันขามันเป๋
ครับ
เขาให้เขาตั้งหลักให้ดีหน่อยกรรมการให้โอกาสเขาหน่อยนะครับ บางตัวมันโยกตัวซ้ายโยกไปขวา
มาครับมาแล้วครับ
ไอ้บอลมันบังไอ้บอลบังกล้องเขา
ครับเอาละครับ เอา
เบาๆหน่อย สองมันไม่แข็งแรงเท่าไหร่อะ เบาๆหน่อย
เอาละครับเอาละครับ
สดจากสนามเลยนะครับ
เอาละครับ ดูระทึกนะครับ จะปล่อยแล้วครับไม่ได้นะครับกรรมการยังไม่ปล่อย กรรมการไม่ปล่อยนะครับ ลำเส้นครับไปแล้วครับ
ไปแล้
ไปแล้วครับ
ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้วแชมป์กับรองแชมป์นะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
แชมป์กับรองแชมป์เอาไปดูดีนะครับเอา
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้ว9
เอาแซง โอ้ย แชมป์เหมือนเดิม
เบอร์7นะครับได้เข้ารอบไปนะครับเบอร์
ครับมาแล้วครับ ตัวนี้จิ๋วใหญ่นะครับ ตัวใหญ่
จิ้วใหญ่จิ้วใหญ่ภาษาอะไรนี่ภาษาภาคไหนเนี่ย
นี่รุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่
เข้าลูกเลยเบอร์5ลูกที่1เบอร์3ลูกที่2เบอร์2ลูกที่3เบอร์4ลูกที่4มีสละสิทธิ์หรือเปล่าครับ มีสละสิทธิ์แจ้งด้วยนะครับ จ้านะครับแหมวันนี้ก็มาโชว์เข้ามาให้ผมโชว์หน้าตานะครับ คนเดิมนะครับปีละ
บอมสนามบอมสนาม
พบกันทีหนึ่งนะครับที่สนามแข่งควายเทศบาลบ้านบึงนะครับ <laughs> สดๆนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับเบอร์5เชิญเข้าลูกเลยนะครับเบอร์3ลูกที่2เชิญนะครับเบอร์2ลูกที่3เชิญด้วยนะครับเบอร์4นะครับมายัง จ็อกกี้เตรียมพร้อมเลยนะครับจ็อกกี้ ไฟเข้าซองนะครับเรือก็เข้าท่า <laughs> ไฟเราเข้าซองนะครับเรือเข้าท่า รถเข้าวินจิ๋วใหญ่ จิ๋วใหญ่จิ๋วใหญ่เดี๋ยวก็ถึงขั้วใหญ่ ควายใหญ่ <laughs> นั่น ภาษาอีสาน เราเรียกไม่ถูกเรียกไม่เป็นนะพี่น้องชาวอีสานเขาว่าเราเอาด้วยนะแหมพูดไม่เป็นท่านจะมาพูด เนาะ <laughs> พี่น้องอีสานเขาพูดชัดเจนเลยเขาเลี้ยงควายควายใหญ่แต่เราเนี่ยเรียกควายใหญ่ควายใหญ่แต่เขาก็เรียกควายใหญ่เหมือนกันแต่มันออกสำเนียงอ่ะนะ ชอบใจชอบใจ
โอ้มอมครับตอนนี้มอม
<laughs> ยังจะดึงกลับมา มาครบหรือยังพี่นพ มาเข้ารูเลยนะครับ ไม่ต้องจูงไปจูงมา มันจะเอาเดี๋ยวมันเอาเองอ่ะ5ลูกที่1 3ลูกที่2 2ลูกที่3 4ลูกที่4
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ฮะ
เอาละครับเอาละครับ
ควายใหญ่เตรียมตัวนะครับหลังจากจิ๋วใหญ่ไปแล้วควายใหญ่มาต้นทางให้หมดทั้งสองรอบเลย
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ
ไปแล้วอ้าวมันเป็นอะไรอ่ะตัวนี้
ไปแล้วครับ
อ้าวมีตก
อุ้ยเจ็บไหมเนี่ย ตกนะครับตก
อะไรครับ
ตกนะครับ
ไอ้คนตกเบอร์อะไรไม่รู้อ่ะ ตกรอบตอนนั้นเลย
ตกนะครับคนตก เจ็บอยู่นะครับตกไป ตกครับ
เบอร์นี่สมเด็จตัวนี้ตกรอบ
ตกได้แล้ว
นอกนั้นเข้ารอบ ครับ
ควายนะครับ
ครับ เบอร์สองเบอร์สอง
จะส่ง
เป่าตามอัธยาศัยแล้วกัน
แล้วไหนไหนเห็นละไหนเห็นละอุ้มเรียกไหนดิอุ้ม
ควายขวานะครับ
ไหน
อะไรล่ะครับ
ไหน เห็นละ จะส้มหนีละ ไปสิ่งนู้นไม่ไป อยู่ฝั่งนี้ดีแล้วนั้นน้ำแฉะ
เนี่ยวันลูกหวีก็ทำดีกว่าลีลาอย่างเงี้ย มีใครยาวไหมสามอ่ะ ฮะ ไม่มีคนต่อ
ไป
ถ้ามึงอยู่ไหนวางไฟแหกคอกมึง
อ่ะ
เนี่ยที่มันแหกไปหน่อยนั่นน่ะ
มันชื่อทองทั้งสองตัวแหละครับไอตัวนี้ก็ทองตัวนู้นก็ทอง ทองท่อใหญ่ก็ทองหนองมันแดง <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าทองไหนจะเก่งกว่ากัน
เอาละครับ
แต่เราจะเรียกกันธรรมดาธรรมดาก็ทองเล็กกับทองใหญ่
ควายรุ่นใหญ่นะครับ
แล้วทำไมไม่กลัวล่ะ
ไปไม่กลางลมไป
เนี่ยกลางสูงเนี่ย
หนูจะกลางถึงเนี่ย
มันไม่มีแดดแต่มันอ้าวอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่ะพี่
เอาร่มให้พี่หยุมมึงไม่ต้องกลางหรอก
ใช่หนูเตี้ย
นี่รุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่ เฮ้ย
บอล
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไปแกไอ้นิด
ไอ้บอลมันไปไหนอยู่ตรงนี้วะบอล
ไอ้นิดอยู่ไหนนิดอ่ะ
หนีแล้ว
ไอ้นิดหนีไปตรงนู้นแล้วนั่นน่ะ
บอล เอ๊ะลงบอลอยู่แถวนี้วะไอ้บอลน่ะ ไหนบอลน่ะ ไหนบอลมานี่หน่อยบอล
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอุ๋ม
ไหน ท่อใหญ่อันไหนหนองมันแดงอันไหนอ่ะอันหนองมันแดงวิ่งหรือท่อใหญ่วิ่ง
ฮะ
เพื่อนหนูก็มา
ทำอะไรอยู่ บอลเอกพลวิชาจารย์มานี่หน่อยดิ
วันนี้หนีไปไหนแล้ว
อันนี้สักทีเลยเนาะช้าเนี่ย
ควายวิ่งหนี ตัวนู้นเนี่ยที่ไหนอ่ะ
ควายมันยังตื่นสนามอยู่
นั่นน่ะ
เอาให้อยู่เอาให้อยู่นะครับ เราจะไม่ให้เลย
คนก็ไม่ได้
เอาให้อยู่
หันหน้ามาทางนี้ด้วย
แพ้อยู่แล้วล่ะมันวิ่งหนีแล้วมันไม่
เอกพลวิชาจารย์อยู่ตรงไหนมานี่หน่อยนะครับ
นู่น เออ แต่ว่ามันไม่วิ่งหรอกเนี่ยมันไม่แอบ
ฟอสพนมมือทำไม
อะไรกัน
ฟอส
ไปแล้วเอา
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เดี๋ยวก็รู้ทองเล็กทองใหญ่เอา
โอ้ซูซีครับ
มันรู้ว่าวิ่งหนี มันรู้ว่า
เออ
มันดูดีกันไปแล้วไม่รู้ใครเข้าก่อน
ตกแล้วครับ <laughs> อันนั้นคนตกนะครับ
เออ
ดีแล้วให้มันเข้ารอบ
เอาเบอร์
เอาละครับ
ไม่กลับเรากลับออกทางโน้น เออตรงนี้มีที่จอดรถ
เอาละครับจะออกตัวแล้วนะครับ ไม่ได้
ใหญ่ก็ไปไปเลยเบอร์
ไปแล้วครับ
ยัง ปาโท เอาไหม
พี่มันไป ไอตัวเบอร์ 5จะไปอะ
อะไร มึงไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวกูก็ร้อนกูกันละ ไปอุ้มมาลง
เอาละครับเอาละครับ
อ่ะรอเบอร์5แป๊บนึงหมุนเข้ามาเบอร์5เชือกร้อยเข้าไป พันแม่
เชือกหลุดเชือกหลุด
เป็นไงมือเนี่ย
กรรมการก็ไม่ พอมันไปอยู่ที่เขาก็ไม่เป่าสักที
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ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  ไปแล้วครับโอ้ย แล้ววิ่งออก วิ่ง โอ้ยตก แพ้ครับ มันนะครับ
บอลมานี่ หลังจากรอบนี้ก็ไปลุ้นจิ๋วใหญ่ชิงชนะเลิศนะครับเตรียมตัวไว้ด้วยเบอร์1 เบอร์
ครับรอบชิงชนะเลิศนะครับ
5เบอร์3เบอร์4นะครับ
เดี๋ยวดูรุ่นจิ๋ววิ่งเดี๋ยวแม่พาไป เดี๋ยวเบอร์หนึ่งอะ ฝั่งนู้น เบอร์หนึ่ง
เสื้อเขียวนะ ตรงนี้ไปตีมันเร็วก็เจ็บ
เอาเจไปไหนล่ะเจดึงไว้ โอเจ อ้าวไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ดูดีดูดีนะครับกำลังเรียงหน้ากระดานไป
แพ้
เบอร์เจ็ดป่ะ
แพ้
ฝั่งนู้นเบอร์เจ็ดหรือเบอร์หนึ่ง
เป๋นะลุงเป๋เลยอ่ะเบอร์7เป๋เลยอ่ะ
เบอร์เจ็ดกับเบอร์หนึ่ง
เบอร์อะไรก็เป๋หมด
เบอร์เจ็ดกับเบอร์หนึ่ง